คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับว่าสั่งการลูกน้องไปแล้วนะ ลูกน้องบอกค่ะครับ แต่ลูกน้องไม่ทำฮะซึ่งในคลิปนี้ผมจะให้วิธีการซึ่งเรียกว่า 3C ครับ C แรกนะฮะก็คือ Clear Vision ครับนะฮะวิธีการนะฮะก็คือให้คุณถามคนในองค์กรสัก 5 คน 10 คนก็ได้นะครับ ให้คุณถามว่าองค์กรเราอะฮะมีวิสัยทัศน์หรือว่ามีทิศทางการเติบโตยังไงครับสมมติคุณถามไปแล้ว 5 คนเนี่ยเกิดตอบไม่เหมือนกันเลยนะแสดงว่าลูกน้องเนี่ยเขาก็ไม่รู้ทิศทางของบริษัท คุณสั่งงานอะไรไปเนี่ยบางทีลูกน้องก็ทำไม่ถูก เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษลูกน้องครับให้คุณโทษที่ตัวคุณหรือหัวหน้างานด้วยครับ C ที่2อะครับก็คือ core value ครับ core value คืออะไรฮะก็คือสิ่งที่คุณยึดเหนี่ยวนะฮะเป็นคุณค่าขององค์กรของคุณอย่างเช่น องค์กรของคุณเนี่ยมี core value ว่าต้องมีคุณธรรมนำหน้า องค์กรของคุณมี core value ว่าต้องเป็นที่ 1 องค์กรของคุณมี core value ว่าจะต้องทำเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่อยู่เนี่ยนะฮะลูกน้องเนี่ยสามารถตัดสินใจแทนคุณได้นะครับ โดยเอา core value เป็นตัวยึดครับว่าอะไรเป็นตัวตั้งในการตัดสินใจครับ และ C ที่ 3 ครับ correct position ครับ put the right man in the right job ครับ ก็คือคุณต้องดูว่าพนักงานตำแหน่งเนี้ยคุณเอางานที่ถูกต้องเหมาะสมมาให้เขาไหม งานที่เขาทำไหมมีความชอบมีความถนัดหรือเปล่าครับ และคุณจับเขาไปอยู่ในความชอบความถนัดตรงนี้ครับ แล้วลูกน้องเนี่ยก็จะทำงานให้คุณอย่างเต็มที่ครับ เพราะฉะนั้นให้เอา 3C ตัวนี้ไปใช้ครับ หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจ แล้วก็ได้ที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ และสามารถกดติดตามได้ที่ Line @mastertony ครับ ทุกๆวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ โอเคไหม